นี่มาทำเป็น เมนูขนมครับ ขนมเผือกครับ ขนมเผือกที่ใส่ถ้วยลักษณะนี้นะฮะ เหมือนขนมกล้วยขนมเผือกนะครับ แรกก็มีเผือกครับ เป็นเผือกต้มแล้วก็เอามาบดๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น มะพร้าวทึนทึกครับ เอามาขูดเป็นฝอยๆเล็กๆนะครับ นี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ อันนี้ก็เป็นแป้งมัน นะครับ นี้น้ำกะทิครับ กะทิสำเร็จรูปก็ได้นะครับ อันนี้น้ำตาลทราย ส่วนสัดส่วนเนี่ย คุณแม่ กำหนดเองครับ ไม่สามารถบอกได้ครับ อันนี้ลองดูครับ อันนี้ใช้ใส่แป้งข้าวเจ้าไปก่อน
วิธีการ
นะครับ ใส่แป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งมันนะครับ
ผสมรวมกัน
พอกำหนดสัดส่วนคร่าวๆได้ไหมแม่ แป้งข้าวเจ้าแป้งมัน
ข้าวเจ้าก็สัก ครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วย
ก็แล้วแต่
แล้วแป้งมันนะฮะ
มันก็
อันนี้ถ้วยตวงนี้ประมาณเท่าไหร่
เศษสาม ส่วนหนึ่งส่วนสาม
เศษ 1/3ครับ อันนี้ใส่เกลือด้วยครับ
ใช่ครับ เกลือก็ครึ่งช้อนชา
ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะครับ ผสมแป้งข้าวเจ้าแป้งมันแล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ทำสักประมาณได้ประมาณกี่ถ้วยฮะเนี่ยแม่พอได้ไหมพอทราบไหม
สักสามโหล
3 โหลได้ครับ
ประมาณแล้วแต่
เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวทึนทึกลงไปครับ ที่ขูดเป็นฝอยๆ ผสมรวมกันนะครับ แล้วก็นี่ครับ ใส่น้ำกะทิ ค่อยๆใส่น้ำกะทิลงไปฮะ แล้วคลุกให้เข้ากันนี้ครับ
หืม
เทน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆ แล้วก็คลุกกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ คนคลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆนะครับ แป้งข้าวเจ้านะครับ แป้งมัน น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นฝอยน้ำกะทิ
ใช้มือแล้วมั้ง
เสร็จแล้วก็นี่ครับ ใส่เผือกลงไปครับ เป็น
ฟักทองก็เหมือนกันเปลี่ยนตรงนี้เป็นฟักทอง ขนมกล้วยเปลี่ยนไป
ใช้มืออย่างเงี้ยนะครับเป็นสไตล์บ้านๆของแม่นะครับ แล้วก็เอา คนเข้าไปครับให้เข้ากับกันกับเนื้อ คลุกเคล้าเสร็จก็มาตักใส่ถ้วยพิมพ์อย่างนี้นะครับ เหมือนขนมถ้วยนะครับอันนี้เป็น ขนมเผือกครับถ้วยเผือก ก็ใส่ซึ้งไว้ เดี๋ยวไปนึ่งซึ้งต่อนะครับ เสร็จแล้วก็เอามะพร้าวทึนทึกโรยครับ นี่ครับ ที่เราหยอดใส่เมื่อกี้เสร็จนะครับก็มาตั้ง หม้อซึ้งเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวรอให้สุกครับ ส่วนนี้ครับ ขนมเผือกนะฮะสุกแล้วครับใส่หม้อนึ่งซึ้งเนี่ยนะฮะประมาณ15นาทีก็สุกแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขนมเผือกร้อนๆจากหม้อซึ้งเลยครับ ถ้าเย็นแล้วเราก็มาแคะออกจากแม่พิมพ์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ Lily Thailand และ Mommy Cooking Tips ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ